สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้จักต้นมันปลานะครับ ผมอยากจะปลูกต้นมันปลาไว้ในบ้าน นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ แล้วผมก็มาหาข้อมูลนะว่าต้นมันปลา มันคือต้นอะไรยังไงหาปลูกได้ที่ไหนนะครับ พอผมพิมพ์เข้าไปนะครับ ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ หาข้อมูลนะ ก็มารู้ว่า เอ้า ต้นมันปลาเขาเรียกต้นกันเกราเหรอ ต้นกันเกรา หนึ่งในไม้มงคลของไทย เขาบอกอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วต้นไม้ที่อยู่ตามท้องทุ่ง ท้องไร่ท้องนา ที่เราชื่นชอบ กลับกลายเป็นไม้มงคลที่คนไทยให้ความศรัทธาให้ความเชื่อถือ มันเป็นไม้มงคล เขาบอก เออ ปลูกในบ้านแล้วจะกันภูตผีปีศาจ กันโรคกันภัย เขาบอก ท่านผู้ชมดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เขาปลูกในบ้านแล้วก็เขาปล่อยให้มันโตนะครับ มันก็มีโตแล้วก็มันก็ผ่านสายไฟเลยนะ นะครับ นี่มันโตมากเลย แล้วก็ผ่านสายไฟ หมายถึงว่ามัน มันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับสายไฟหรอก มันก็โตของมันไปนะครับ มันก็สายไฟก็ ก็ไม่รู้ว่าดังที่ในภาพมันก็อยู่อย่างนี้นะท่านผู้ชม นะ มันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อกันและกันนะ เขาก็โตโตได้ สายไฟก็ลอดของเขาไปได้นะ เขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เพราะว่าเวลาขึ้นบ้านใหม่เนี่ย <coughs> เวลายกเสาเอกเนี่ย เขาจะต้องมีไม้มงคลเก้าอย่างนะ อ่า เขาจะตัดเป็นท่อนๆ ท่อนยาวประมาณสองข้อมือ ก็จะมีไม้ อ่า กันเกรา ไผ่สีสุก ต้นทองหลาง ชัยพฤกษ์ นะครับ แล้วก็ขนุน คือมีอยู่เก้าอย่างอะ เวลาเขาขึ้นเสาเอกนะ เขาจะต้องมีไม้กลุ่มนี้ไปใส่ด้วย เออ เราก็เพิ่งรู้ว่า เออ มันเป็นไม้มงคลเหรอ เราก็คิดอยากปลูกนะ แล้วผมก็เห็นคนอื่นเขาปลูกในบ้านแบบนี้นะครับ ผมมารู้ทีหลังว่า เฮ้ย เราไม่ได้คิดคนเดียวนี่หว่า คนอื่นเขาคิดมาก่อนเรา เขาปลูกมาก่อนเราอะ ที่ผมเห็นนะครับ ที่เขาบอกว่า <coughs> มันเป็นไม้มงคลเนี่ย น่าจะเป็นกลอุบายในการ อ่า ให้ลูกให้หลานนั้นหามาปลูกไว้ในบ้านนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ข้อแรกก็คือว่า อันดับแรกๆเลยอ่ะ มันให้ร่มเงานะครับ ให้ออกซิเจนนะครับ ให้บ้านร่มเย็นสบาย นี่คือหลักๆแรกๆเลย ที่เขาบอกว่ากันโรคกันภัยเนี่ย ความหมายมันคืออย่างนี้ท่านผู้ชม คือใบเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรนะครับ เปลือกเขาก็เป็นสมุนไพร แก่นเขาก็เป็นสมุนไพรนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับว่า อ่า อย่างน้อยๆเปลือก เปลือกเขานี่ก็ อ่า รักษาโรคผิวหนังได้นะครับ หรือว่าใบของเขาก็ต้มน้ำอาบรักษาโรคผิวหนังบางอย่างได้นะครับ แก่นก็รักษาไข้นะครับ บำรุงธาตุอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันยังมีหลายตำรานะครับที่สามารถที่จะเข้าได้กับยารักษาโรคนะครับ มีเยอะนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองลองศึกษาลองหาข้อมูลดูนะครับ แต่ที่ที่ผมได้มานะครับ ผมก็บอกว่าอย่างน้อยๆนะครับ เปลือกแก่นใบเขามีประโยชน์นะครับ ภาคใต้เขาเรียกตำเสานะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่แข็งมาก ไม่นิยมเลื่อยนะ เอาเอาต้นไปทำเสาทั้งต้นเลยนะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อคำว่าทำเสานะครับ ตำเสานะครับ นี่คือลักษณะของต้นมันปลา คนอีสานเรียกต้นมันปลา แต่ภาคกลางเรียกกันเกานะ กันเกานะครับ เป็นไม้โตช้า เนื้อแข็งนะครับ สร้างบ้านสร้างเรือนได้ทุกสัดส่วน ทุกส่วนในในบ้านเรานำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ ไม่จะว่าไม่จะเป็นเสาไม้กระดานขื่อแป ตรงลอดนะครับ เครื่องเรือนทุกชนิดนะทำคาดทำไถทำด้ามมีด ด้ามเสียม ด้ามจอบ ด้ามค้อนนะครับ ทำได้หมดนะครับ เพราะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แต่ว่าลายของเขาไม่มีริ้วนะครับ ไม่มีริ้วเหมือนไม้พยุง เหมือนไม้ชิงชันนะครับ ลายของเขาจะเป็นลาย เขาจะไม่มีลาย เขาจะเป็นไม้ออกเหลืองๆ คล้ายๆ ไม้พยอม ไม้ยางนาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง แข็งมากนะครับ โตช้านะครับ แล้วก็ทำหมอน หมอนรถไฟนะครับ ทำหมอนรถไฟ ซึ่งผมเห็นหลายบ้านนะครับ ที่ปลูกต้นมันปลาไว้ในบ้าน ผมคือตอนแรกผมคิดว่าผมคิดจะปลูกคนเดียวมั้ง ผมคิดว่าจะหามาปลูกไว้ในบ้านนะ เพราะว่าผมมองว่ามันต้นมันหอมอ่ะ มีเสน่ห์นะครับ ผมคิดจะหามาปลูกนะครับ พอ พอผมคิดมาปลูก ผมหาข้อมูลเสร็จ เอ้ย คนอื่นเขาก็นิยมปลูกในบ้านนี่หว่า ไม่ใช่เราคิดคนเดียว ไม่ใช่เราจะเอามาปลูกคนเดียวนะครับ คือผมเห็นหลายหลังแล้วนะครับ หลายหลังเลยนะครับ คลิปที่ผ่านๆมาผมก็เห็นหลายหลัง ผมทำมาแล้วแล้วหลายคลิปนะครับ ก็มองไปว่า เอ้ย ไอเดียแบบนี้ ความคิดแบบนี้ก็ไม่ใช่มีเราคนเดียวนะ จริงๆแล้วผมไม่เคยรู้มาก่อนนะว่า ต้นมันปลากับต้นกันเกรามันจะเป็น ต้นไม้ลักษณะแบบนี้ หมายถึงว่า ถูกคนมองว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ไม้มงคลที่คนไทยรู้ดีอะไรประมาณนี้ ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ ก็มารู้ทีหลังแล้วก็ผมเคยปลูกนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเกิดของผมเองนะครับ ผมปลูกไว้หน้าบ้านหนึ่งต้นนะครับ ผมเคยประกาศแจก แจกเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าตอนนั้นดอกออกเยอะ เมล็ดมันออกเยอะมากนะครับ ผมเคยประกาศแจกเมล็ดพันธุ์ ทีนี้ผมแจกได้พักหนึ่งนะครับ ผม ผมอยู่บ้านภรรยาที่ชัยภูมินะ แล้วก็พอดีน้องชายเขาตัด <laughs> ตัดผมไม่รู้เลยเขาตัดเลยนะท่านผู้ชม อายุได้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว เขาตัด ตัดลงมาเลย เขามองว่ามันรก <laughs> ซึ่งความคิดเขากับความคิดผมมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้านต้นใหญ่นะท่านผู้ชม ผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบยี่สิบเซนแล้วนะครับ เขาโค่นตัดลงลงมาเลย คือบ้านมันเป็นบ้านเกิดบ้านเก่าผม พอดีวันนี้ผมย้ายมาอยู่ชัยภูมิ มัน มัน มันคนละที่อ่ะ นานๆผมไปที ผมก็เสียดาย แต่มันก็เหลืออยู่ อยู่สามต้นนะครับ มีเหลืออยู่สามต้นอยู่ อยู่หลังบ้าน จริงๆแล้วผมปลูกหลังบ้านเนี่ยผมปลูกสี่ต้น ผมปลูกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่มุมนะครับ ห่างกันสี่เมตร ผมวางแผนไว้ว่า จะเอาต้นมันปลาทั้งสี่ต้นเนี่ย เป็นเสาบ้านนะ ในความคิดผมนะ หมายถึงว่าทั้งสี่ต้นเนี่ย มันโตขึ้นมาเราก็เอาไม้ตรงไม้ลอดไปวางนะ ไปยึดแล้วก็ปูไม้กระดาน เราก็จะได้นอนอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม นี่คือความคิดของผมนะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่หลังบ้านที่กาฬสินธุ์ผมก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่สามต้นนะครับ มันอีกต้นหนึ่งผมปลูกต้นพยอมแทนนะ คือต้นพยอมนี้ก็เท่ากับเป็นต้นที่สี่นะ นี่ผมวางแผนไว้ว่าจะเอาตรงหรือเอา เอาขางเนี่ยไปผูกยึดแล้วก็วางไม้กระดาน เป็นที่นั่งเล่นนะ ในความคิดของผมนะ อ่าแต่ต้นที่อยู่หน้าบ้านโอ้ผมเสียดายมากเลยน้องชายไปตัดนะครับ ปลูกหน้าบ้านเหมือนต้นต้นนี้แหละแต่สูงใหญ่กว่าต้นนี้อีกนะ น้องชายบอกบอกว่ามันรกบ้านมันเกะกะมันยังไง ไปตัดของผมทิ้งโอ้โหผมโคตรเสียดายเลยนี่ทะเลาะกับน้องชายอยู่เนี่ย ก็อย่างว่าบ้านเขาเขาเป็นคนอยู่นะตอนนั้น ผมยังไม่ย้ายมาตอนนี้ผมย้ายมาแล้ว อ่าก็กลับไปปีละครั้งสองครั้งแล้วก็ เลยต้องตัดทิ้ง ผมก็เลยได้แต่เสียดาย โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้านำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมอีกคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ